หมวกกุ้ยโล้ยหรือหมวกโก้ยโล้ยหมวกกุ้ยเลยก็คือหมวกที่ทำมาจากไม้ไผ่โดยสานต่อกันให้มียอดแหลมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านโดยสมัยก่อนนิยมใช้สวมใส่เพื่อบังแดดและยังมีหลากหลายลวดลายตามความชื่นชอบหรือความถนัดของคนสานอีกด้วย เราพามาที่ชุมชนคุณธรรมวัดวังตะกูตำบลวังตะกูอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมกลุ่มนี้ทำหมวกกุ้ยโล้ยกันมายาวนานจนเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ในปัจจุบัน อุปกรณ์ในการทำหมวกกุ้ยโล้ยก็คือไม้ไผ่สีสุกและใบไผ่ มีโต้ใช้สำหรับผ่าไม้และจักตอก เลื่อยใช้สำหรับเลื่อยไม้ เลียดใช้สำหรับชักตอกให้เรียบ กรรไกรใช้สำหรับตัดเส้นตอกและใบไผ่ให้เรียบร้อยสวยงาม เชือกฟางใช้สำหรับถักหัวหมวก มาถึงขั้นตอนการเลือกไม้ คัดเลือกไม้ไผ่ เนื้อไม้ต้องไม่แก่หรืออ่อนเกินไป มีอายุ 1 ปี ไม่เกิน 2 ปี ชาวบ้านเรียกไม้น้อง 1 น้อง 2 จากนั้นเลื่อยลำไผ่ออกเป็นท่อนๆ เพื่อนำไปจักตอกตามขนาดที่ต้องการ ขั้นตอนการจักตอก นำไม้ไผ่มาผ่าเป็น 20 ซีก แบ่งไม้ไผ่ออกเป็นซีกเล็ก ประมาณ 1-2 นิ้ว จักไม้ไผ่ออกเป็นซีกเล็กๆ เรียกว่าจักตอก นำตอกที่จักแล้วมาเลียดให้เรียบ ขั้นตอนการสานหมวก นำตอกจำนวน2เส้นมาขึ้นหัวหมวก แล้วนำโครงหมวกที่ชาวบ้านเรียกว่ารองมาเป็นต้นแบบครอบหัวหมวก การสานเริ่มจากยอดหมวกลงมาตามรองโครงหมวกที่เตรียมไว้ใบแรก เมื่อสานหมวกครบตามขั้นตอนใบแรกแล้ว ต้องวนริมรอบโครงหมวก ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการเม้มขอบหมวก หรือการเก็บตอกให้เรียบร้อย ไม่หลุดลุ่ย ขั้นตอนการกรุหมวก นำใบไผ่ตรงแช่น้ำ นำหมวกที่สานแล้วทั้งฝาล่างและฝาบนแยกออกจากกัน โดยหงายโครงหมวกฝาบนลงกระถาง หรือภาชนะอื่นที่เตรียมไว้นำใบไผ่ตรงที่แช่น้ำแล้วมาวางเรียบตามแนวยาวของใบไผ่จากยอดหมวก นำฝาล่างมาวางซ้อนทับ ใช้ไม้ไผ่ที่เหลาแหลมหัวและท้าย ปักเพื่อไม่ให้โครงหมวกฝาล่างและบนเคลื่อนออกจากกัน นำตอกร้อยมาร้อยเป็นหูขอบหมวก นำตอกที่มีผิวไผ่ที่เรียกว่าขอบหมวก มาสอดเข้ากับตอกที่ร้อยไว้แล้ว ดึงตอกให้แน่น เรียกว่าการเข้าขอบหมวก ปักหมวกด้วยไม้ไผ่ โดยการนำตอกที่ไม่มีผิวไผ่2เส้น มาเสียบขัดยอดหมวก เพื่อความคงทนและกันน้ำฝนรั่วนำเชือกฟางมาถัก โดยรวมยอดหมวกที่ไม้ไผ่2อันปัก เรียกว่าถักหัวหมวก นำหมวกที่กรุเสร็จแล้วไปผึ่งแดดให้แห้ง เราก็จะได้หมวกกุ้ยโหลยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ปัจจุบันได้มีการประยุกต์นำพลาสติกมาปรับใช้เพื่อกันน้ำและความคงทนถาวร ใครที่ดูแล้วชื่นชอบหมวกกุ้ยโล้ยสามารถติดต่อได้ที่ชุมชนคุณธรรมวัดวังตะกูด มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานงานหัตถกรรมพื้นบ้าน จะนำไปใส่หรือนำเป็นของตกแต่งประดับบ้านก็สวยไปอีกแบบนะครับ